เกี่ยวกับต้นตะเคียน
ต้นตะเคียน
นะหลายคนไปขอพรขอโชคขอลาภถูกสมหวังกันไปก็เอาน้ำแดงเอาผ้าแพรเอาสบายมาถวาย
เคยเห็น
ธรรมดาไป
ทำไม
คนนี้สิคุณเอาห่อหมกมาแก้บน
ฮะ
เฮ้ยมีจริงๆ
เฮ้ยห่อหมกเขามีแต่เอาไปฝากป้า
ค่ะ จริง งานนี้เอามาถวายแม่ตะเคียน
วาย
ศาลเจ้าแม่ตะเคียนที่ชาวบ้านเขาร่ำลือกันว่าศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้แหละคุณผู้ชมชื่อว่าศาลตะเคียนทองพระมเหสีมณีจันทร์
อืม
ตั้งอยู่ที่ร้านแม่น้ำเป็นร้านอาหารชื่อดังในตำบลคุ้งกระถินจังหวัดราชบุรีนะคะ
ครับ
เขาร่ำลือกันว่าเจ้าแม่ศักดิ์สิทธิ์มาก ถึงขั้นสร้างปาฏิหาริย์มากมาย
อืม เหรอ
โดยเฉพาะเรื่องโชคลาภค่ะว่ากันว่าใครมากราบไหว้ขอโชคแล้วเนี่ยจะสมหวังนะ
อ๋อ
บางคนได้รางวัลใหญ่เป็นแสนเป็นล้านก็มี
อ่ะ
นอกจากนี้ก็ยังมีคนมาขอเรื่องความรักหน้าที่การงานการค้าขายก็สุขสมหวังกันไปค่ะ
เฮ้ย ใบตอง
ฮะ
รีบไปราชบุรี
ได้ใช่ไหม
ค่ะ
ไปขอเลย
ขออะไร
ใช่
ขอเรื่องของความรัก
ขอได้ทุกเรื่องเลยคุณ
อุ้ย
แต่ที่น่าแปลกนี่คืออะไรรู้ไหม
อะไร
ค่ะ
ใครก็ตามที่ขอพรกับเจ้าแม่แล้วเนี่ยนะสมหวังไปแล้วต้องเอานี่
ยังไง เฮ้ย
ห่อหมกทะเล
เฮ้ย
เอาห่อหมกทะเลมาถวายมาแก้บน
ค่ะ
เขาบอกกันชาวบ้านเขาบอกกันว่าเจ้าแม่จะชอบมาก
โอ้โปรดปรานมาก
อืม เจ้าแม่ชอบห่อหมก
จริงๆ ค่ะเพราะฉะนั้นเตรียมไว้เลยคุณผู้ชมถ้าใครคิดว่าอยากจะขอพรกับเจ้าแม่แล้วก็สมหวังเนี่ยเตรียมห่อหมกทะเลมาถวายเลย
อืม อ้าว
เชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลเราก็
ค่ะ อ่า
ไม่ได้ยืนยันฟันธงอะไร
จ้า
นะแต่ถ้าอยากจะไปขอพรเพื่อความสบายใจกันเองเราก็ไม่ว่ากัน
อ่าฮะ
นะคะแต่มีเรื่องเล่าขานมาอีกนะ
ฮะ
เหรอ
ว่ามีคนเนี่ยไม่เชื่อ
เออ
เออ
แล้วก็เป็นลองดี
เออ
เจอดีจริงๆ
อุ้ย
อุ้ย
เขาบอกว่าเจ้าแม่เนี่ยตามไปถึงบ้านเลยนะ
ว้าย
เฮ้ยเจ้าแม่หรือเจ้าหนี้เนี่ย
ตา โอ้แต่ว่างานนี้เนี่ยไปถึงที่บ้านวันโกนวันพระไปดึกดึกเดินเขาบอ
ตายแล้ว
เอาเหรอ
กว่าจะเห็นเป็นผู้หญิงแต่งกายใส่ชุดไทยมารำหน้าศาล
โอ
เฮ้ย
้
เอากันแล้วก็ว่ากันไปนะเรื่องราวลี้ลับเรื่องราวของความเชื่อ
ย
มันเป็นเรื่องความเชื่อต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ
ค่ะ จ้า
เอ้า
ค่ะ